ป๊ายปายโอริโอนะครับที่วันนี้นะครับลงการแข่งขัน โตโยต้านะครับกาซูเรซิ่งไทยแลนด์ 2025 สนามแรกที่บางแสนจังหวัดชลบุรีครับโดยน้องปายปายนะครับอยู่รุ่นยาริสนะครับ One Make Race นะครับแต่วันนี้เป็นการรอบ qualify คุณผู้ชม น้องปายนะครับก็มีรถแข่งนะครับหมายเลข 95 นะครับได้ลงสนามทุ่มเทแบบเต็มที่ครับ ขับรถลุยทุกโค้ง แต่อาจจะมีบางช่วงครับ การจราจรติดขัดบ้าง เพราะมีรถบางคันนะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรค พยายามนะครับหาจังหวะแซงคุณผู้ชม ระหว่างที่มีการไลฟ์สดนะครับแน่นอนว่าแฟนคลับคนไหนที่ไม่ได้ไปนะ ก็มีการส่งกำลังใจผ่านหน้าจอ มีทั้งน้องปายสู้ๆพี่เจิดสู้ๆพี่เจิดเก่งมากนะครับ ซึ่งน้องปายนะครับก็ติด top 20 ด้วยเข้ารอบ qualify นะครับเวลา 2.30 คุณผู้ชมบอกเลยว่าปังนะครับ อย่างที่บอกไปว่าหลังจากนั้นนะครับทางผู้ประกาศนะครับก็บอกว่าน้องปายน่าจะติดการจราจรและมันอยู่ที่จังหวะด้วยการว่ารถของใครอยู่ข้างหน้าอยู่บางทีกำลังขับอยู่ใช่ไหมแล้วมีปัญหาของการขับรถติดแล้วข้างหน้าเขามีจริงรถติดจริงๆถ้าใครได้รับชมนะครับแต่อย่างที่บอกไปว่าพรุ่งนี้นะ 5 กรกฎาคมนะครับแฟนคลับก็เตรียมตัวให้กำลังใจนะครับน้องปายกันได้นะครับกับสนามแข่งรุ่นยาริสนะครับ One Make Race นะครับเวลาประมาณ 11:55 นาทีถึงนะครับเวลา 12:20 นาทีนะครับแล้วก็เวลานะครับประมาณ 18 นาฬิกานะครับถึง 18:30 นาทีก็จะมีกิจกรรม Meet and Greet นะครับกับ Toyota Racing Star Team และเวลาประมาณนะครับ 18:45 นาทีถึง 19 นาฬิกานะครับก็จะมีการรวมพลแฟนคลับน้องปายเชื่อว่าแฟนคลับไปให้กำลังใจกันอย่างหนาแน่นอย่างแน่นอนนะครับไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับวันที่
อืม
6 ยังมีนะ 6 กรกฎาคมนะครับเวลา 12:30 นาทีถึงเวลา 13 นาฬิกานะครับก็ยังมีกิจกรรม Meet and Greet กับ Toyota นะครับ Racing Star Team เช่นกัน
จ้ะ
ยังไงก็แฟนคลับก็สามารถไปให้กำลังใจนะครับใครที่ ไม่ได้ไปที่ติดขอบสนามก็สามารถดูผ่าน live แล้วก็ให้กำลังใจกันได้นะครับทางดารี่นะครับก็ขออวยพรให้น้องปายนะครับขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับรวมไปถึงเข้าเส้นชัยนะครับเป็นอันดับที่ 1 และก็ขึ้นโพเดียมนะรับรางวัลกันไปเลยคุณผู้ชม มาลุ้นกันนะพรุ่งนี้เราเชื่อว่าทุกคนส่งกำลังใจให้กับน้องปายปายอย่างแน่นอนครับ
ครับผ
Okay.
แต่น้องปายเก่งมากนะ
ม
อย่างที่บอกไปแล้วคืออย่างที่บอกไปแฟนคลับก็ส่งกำลังใจกันเยอะมากเห็นแล้วก็ ปลื้มปริ่มใจ ยังไงก็ส่งกำลังใจให้กับน้องปายปายนะครับ
ค่ะพี่ๆคือช่วยกันเหยียบแหละทุกโค้งเลย <laughs> โค้งเยอะมากแล้วก็เหมือนแบบพี่ๆที่ไปอ่ะที่เป็นทัพหน้าที่ไปช่วยกันเชียร์น้องก็คือเหมือนแบบอย่างที่บอกไปเหยียบเบรกแทนน้องแล้ว
ครับ
แล้วพี่พิธีกรที่งานอ่ะเขาน่ารักมากนะน้องอ่ะตอนช่วงแรกค่ะแซงไปแล้ว3คันนี่เขาบอกว่าพี่เจิดเปิดมาก็แซงเลย ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเนาะนะเท่ๆ หล่อๆ ส่งกำลังใจ พี่ๆ FC ก็คือไปกันเยอะมากด้วยจริงๆนะคะ
ครับ
ยังไงก็ฝากด้วยนะจ๊ะ ป๊ายปายเจิดลูกพระเจ้า
Okay.